นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 354 หลังจากที่ลู่โจนะครับได้เดินมาพูดคุยกับหมิงซื่ออินอยู่ชั่วครู่หนึ่งและแล้วในที่สุดพระเอกของเราก็เดินจากออกมาจากถ้ำแห่งเงาสะท้อนติงชี้แนะยู่ฉางหลงสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ500แต้มภาพก็ตัดมาที่เช้าตูนะครับในวันรุ่งขึ้นดวงอาทิตย์ก็ได้ <coughs> ขึ้นไปบนขอบฟ้าทางทิศตะวันออกตามปกติเมื่อแสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องมาถึงถ้ำแห่งเงาสะท้อนหยวนเอ๋อก็ได้กระโดดมาที่ทางเข้านางได้ตะโกนเรียกผู้เป็นศิษย์พี่ศิษย์พี่รอง อรุณสวัสดิ์ศิษย์น้องเล็กอยู่ช้างหลงนะครับถือดาบยืนยาวเอาไว้ในอ้อมแขนก่อนที่จะเดินออกมาจากถ้ำแห่งเงาสะท้อน ในตอนนี้นะครับไม่ใช่เหมือนเมื่อคืนอีกต่อไปในเมื่อคืนนั้นผมของยู่ชางหลงนั้นเปลี่ยนเป็นสีขาวครึ่งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ผมของยู่ชางหลงนั้นได้กลายเป็นสีขาวไปทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วดวงตาของหยวนเอ๋อนะครับได้แต่เบิกกว้างด้วยความตกใจศิษย์พี่รองผมของท่าน ข้าไม่เป็นไรอยู่ฉางหลงได้เงยหน้ามองดวงอาทิตย์อยู่ทางทิศตะวันออกก่อนที่จะยิ้มออกมาอย่างพอใจ ข้าจะไปตามหาท่านอาจารย์เองไม่จำเป็นอยู่ฉางหลงนะครับพูดขึ้นก่อนที่จะเดินไปด้านหน้าอยู่ฉางหลงยิ้มให้กับหยวนเอ๋อศิษย์น้องเล็กในตอนนี้ข้าได้สูญเสียพลังวยุทธ์ทั้งหมดที่มีไปแล้วถ้าหากเจ้าอยากที่จะประลองกับข้าจริงๆเจ้าคงจะเอาชนะข้าไม่โดยไม่ยากเย็นอะไร ข้าจะหยวนเอ๋อนะครับอยากที่จะพูดแต่ก็พูดไม่ออกในตอนนี้นะครับ มีเหล่าผู้คนมารวมกันที่ถ้ำแห่งเงาสะท้อนหลายคนฟานสงโจจี้เฟิงหัวอยู่จิงเจ้ายี่หมิงซื่ออินชูหงกงและเหล่าสาวกหญิงทั้งหลายนะครับต่างก็มารวมตัวกันเพื่อเฝ้ามองยู่ช้างหลงทุกคนต่างก็ได้ยินเรื่องที่ว่ายู่ช้างหลงสามารถสังหารยอดฝีมือผู้มีพลังวรยุทธ์ขั้นมหาภัยพิบัติศักดิ์สิทธิ์หรือหยวนเสินเจียทั้งที่ตัวเขายังคงถูกผนึกพลังวรยุทธ์เอาไว้และทุกคนยังได้ยินอีกด้วยว่าเส้นผมของเขาได้แปรเปลี่ยนเป็นสีขาวโพลนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมของยู่ช้างหลงเปลี่ยนสีภายในคืนเดียวทุกคนรู้ดีนะครับว่ายู่ช้างหลงนั้นเป็นผู้สืบทอดเชื้อสายมาจากดินแดนของเหล่าชนชั้นสูงในเรื่องนี้นะครับต่างก็ถูกพูดกันชั่วข้ามคืน เมลีลอตเติบโตในแดนของเหล่าชนชั้นสูงจะเบ่งบานตอนเช้าก่อนที่จะร่วงโรยไปในกลางคืนอยู่ช้างหลงมองทุกๆคนก่อนที่จะทักทายด้วยท่าทีที่สง่างามสวัสดีตอนเช้าทุกท่านทุกคนต่างก็ประสานมือกอดหมัดนะครับทำการจั่วอี้คารวะไปที่ ยู่ช้างหลงสวัสดีตอนสวัสดีท่านศิษย์คนรองหยวนเอ๋อก็ได้พูดต่อศิษย์พี่รองท่านจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากท่านอาจารย์นะถ้าหากเป็นท่านอาจารย์เขาจะต้องช่วยท่านได้แน่ เจ้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อประมือกับข้าเหรออยู่ช้างหลง ตอบกลับไป หยวนเอ๋อที่คิดอะไรบางอย่างนะครับก่อนที่จะตอบกลับมาได้เลย และแล้วนะครับณศาลาตะวันออกของจินถิงซานลู่โจได้นั่งสมาธิเพื่อทำความเข้าใจเคล็ดอักษรสวรรค์เขานั้นทำสมาธิมาอยู่ตลอดทั้งคืนแล้วนะครับตอนนี้เขามีจิตใจที่ นิ่งและสงบลู่โจลุกขึ้นเดินก่อนที่จะเดินไปยังศาลาตะวันออก ในตอนนั้นเองนะครับหลี่ยุนเฉาและเจียงอาเฉียนก็เดินผ่านมาพวกเขาทั้งสองก็โค้งคำนับอย่างพร้อมเพรียงหลี่ยุนเฉาได้พูดขึ้นในนามขององค์ไทเฮาข้ารู้สึกขอบคุณท่านผู้อาวุโสจริงๆที่ช่วยรักษาพระองค์จนทรงมีอาการดีขึ้นพวกเราจะกลับกันในวันนี้ข้ามาที่นี่เพื่อเอ่ยคำอำลาท่านเจียงอาเฉียนเองก็โค้งคำนับก่อนที่จะพูดต่อข้าจะไปเยี่ยมท่านทีหลังเอง ข้าจะไปเยี่ยมเยียนท่านทีหลังเองลู่โจรู้ดีนะครับว่าเจียงอาเฉียนต้องการอะไรลี่หยุนเฉาเมื่อเจ้ากลับไปที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์แล้วบอกทุกคนว่าเจียงอาเฉียนได้ตายไปแล้วซะยิ่งไปกว่านั้นจงบอกกับองค์รัชทายาทด้วยว่าพวกเราจินถิงซานจะจดจำเรื่องนี้เอาไว้เป็นอย่างดีหลี่หยุนเฉาที่ได้ฟังแบบนั้นนะครับเขาก็ได้โค้งคำนับเพื่อเป็นการขอขมาเจียงอาเฉียนได้พูดต่อจำเอาไว้ให้ดีพวกเราก็รู้กันดีว่าผู้อาวุโสน่ะทรงพลังแค่ไหนไปกันได้แล้วหลี่ยุนเฉานะครับเขาเป็นคนที่มาจากพระราชวังเพราะแบบนั้นตัวเขาเป็นธรรมดาที่ตัวเขาจะต้องเข้าข้างฝั่งพระราชวังไปด้วยแต่ยังไงก็ตามเจียงอาเฉียนเองก็ถือว่าเป็นสมาชิกคนหนึ่งของพระราชสำนักทั้งหลิวหยวนและหลิวจือต่างก็เป็นพี่น้องของเขาแต่ดูเหมือนว่าเจียงอาเฉียนนะครับไม่สนใจอะไรพี่น้องเลยเขาเข้าข้างจินถิงซานเต็มร้อยนะครับ ลู่โจมองไปที่เจียงอาเฉียนที่กำลังดึงตัวหลี่ยุนเฉาออกจากศาลาตะวันออกหลี่ยุนเฉาได้แต่ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ถ้าหากองค์จักรพรรดิยังอยู่ท่านคงจะเป็นลูกหลานที่ดีเลยไม่ใช่หรือยังไงกัน เมื่อหลี่ยุนเฉาคิดถึงเรื่องนี้นะครับคำพูดที่ตัวเขาได้พูดออกมามันฟังดูผิดไปองค์ชายหลิวปิงเป็นแม่ทัพเขตพรมแดนองค์ชายห้าหลิวหงเป็นคนขี้อายแต่ถึงแบบนั้นเขาก็ไม่ได้มีนิสัยที่ชั่วร้ายอะไรหลี่ยุนเฉาเองก็เกือบจะลืมไปเจียงอาเฉียนหรือหลิวเฉินนะครับเป็นองค์ชายสามองค์ชายสามไม่ใช่คนที่ชั่วร้ายอะไรเช่นเดียวกันในตอนนั้นเองนะครับที่สาขาย่อยแห่งหนึ่งของสำนักอเวจีอยู่เฉิงไห่เจ้าสำนักอเวจีได้เดินไปเดินมาตัวเขามองไปที่ซือวูยาอยู่บนเก้าอี้และได้ถามออกมาศิษย์น้องเจ็ดเจ้ามีแผนการอะไรดีๆบ้างไหมซือวูยาส่ายหัวข้าไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าเจียงอาเฉียนจะเคลื่อนไหวเช่นนี้ตัวเขาได้เลือกที่จะซ่อนตัวอยู่ที่จินถิงซานคนของข้าไม่อาจจะแตะต้องเขาได้เป็นแน่นอนเฮ้อพวกเราจำเป็นต้องจับเจ้านั่นสินะอยู่เฉิงไห่ถาม อยู่เฉิงไห่ที่ตามจบนะครับซือวูยาก็พูดขึ้นเจียงอาเฉียนน่ะเป็นองค์ชายสามแห่งดินแดนหยานอันยิ่งใหญ่เขาเป็นองค์ชายสุดที่รักขององค์ไทเฮาถ้าหากพวกเราจับเจ้านั่นได้สำนักอเวจีก็จะมีหมากไว้ต่อรองเพิ่มอีกตัวแต่น่าเสียดายเจ้านั่นฉลาดและเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมจนเกินไปซือวูยาตอบอยู่เฉิงไห่ได้พูดต่อม่านพลังที่อยู่บนหุบเขาทองจินจิงซานได้หายไปแล้วเจ้ายังพอมียอดฝีมือที่เหมือนกับหนูขโมยทั้งห้าไหมหรือว่าพวกเราคิดวิธีลอบสังหารเจียงอาเฉียน ดีหรือเปล่า เป็นไปไม่ได้ สือวูหยานึกถึงภาพดอกบัวสีฟ้าที่เบ่งบานนะครับ ภาพนี้ยังติดตาตรึงใจอยู่ในความทรงจำของเขาเสมอมา พวกเราไม่สามารถฆ่าเจียงอาเฉียนได้ ถ้าหากท่านอาจารย์นั้นได้เต็มใจให้เขาอยู่ที่นั่น แสดงว่าท่านอาจารย์จงใจที่จะปกป้องเจ้านั่นอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้คนที่แฝงตัวอยู่กับองค์รัชทายาทก็เพิ่งรู้ข่าวมา องค์รัชทายาทนั้นได้ส่งคนไปสังหารเจียงเหลียงเป็นที่องค์รัชทายาทนั้นได้ส่งคนไปสังหารเจียงอาเฉียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว องค์รัชทายาทองค์ชายลำดับที่หนึ่งต้องการที่จะสังหารองค์ชายสามอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วศิษย์พี่ องค์รัชทายาทนั้นไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเจียงอาเฉียนก็คือองค์ชายสามเขาก็แค่พยายามล้างแค้นให้กับน้องชายที่ถูกฆ่าไปและบวกกับการกอบกู้ชื่อเสียงก็เท่านั้นสือวูหยาตอบ นี่มันศึกสายเลือดชัดๆเลยนะครับ เมื่อได้ยินแบบนั้นยู่เฉิงไห่จึงรู้สึกขบขัน ตัวเขาก้าวไปข้างหน้าก่อนจะตบไหล่สือวูหยา สือวูหยาเห็นแบบนั้นก็ขมวดคิ้ว ยู่เฉิงไห่พูดขึ้น บางครั้งข้าสงสัยว่าเจ้าเองก็มีสายข่าวจากพระราชวังได้ยังไง สือวูหยาถึงกับพูดไม่ออกนะครับจำส่วนนี้ตอนนี้ไว้ดีนะครับ มันจะมีความหมายเป็นนัยยะสำคัญในอนาคตแน่นอน ในส่วนของยู่เฉิงไห่พูดต่อ อย่าได้เขินอายไปเลยข้าไม่ได้หัวเราะเจ้าหยอกเจ้าหรอกนะศิษย์น้อง ยู่เฉิงไห่กล่าว สือวูหยาได้ฟังแบบนั้นรู้สึกกระอักกระอ่วนมากกว่าเดิม เป็นองค์หญิงหยงหนิงจริงๆสินะ เมื่อองค์หญิงหยงหนิงถูกพูดถึงนะครับ สือวูหยาก็ส่ายหัวก่อนที่จะตอบกลับไป ไม่ท่านเข้าใจผิดแล้วศิษย์พี่ใหญ่ ระหว่างพวกเรากับนางไม่มีอะไรต่อกัน อยู่เฉิงไห่นะครับ มองไปที่สือวูหยาด้วยสายตาที่แฝงความใน ตัวเขาได้พยักหน้าก่อนจะพูดออกมา ไม่น่าแปลกใจเลยที่ฮั่นยู่หยวน กลัวที่จะแตะต้องเจ้า องค์หญิงคนนั้นช่างเป็นผู้หญิงที่วิเศษจริงๆ แต่ถึงแบบนั้นเจ้าก็ยังไม่พึงพอใจในตัวนางศิษย์น้อง เจ้าน่ะควรจะลดมาตรฐานของตัวเองลงหน่อย มันคงจะดีกว่านี้แน่ สือวูหยายังคงพูดไม่ออกนะครับ เมื่อได้ยินคำพูดของผู้เป็นศิษย์พี่ ตัวเขารีบหาวิธีการในการเปลี่ยนหัวข้อสนทนา เฮ้อ พวกเรามาคุยเรื่องแผนการต่อไปของสำนักอเวจีดีกว่า ดีเลยดีเลย นี่แหละสิ่งที่ข้าต้องการ อยู่เซิงไห่รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมา ตัวเขาไม่ได้สนุกสนานที่จะพูดคุยเรื่องรักๆใคร่ๆอีกต่อไป บนโต๊ะนะครับ ใจกลางห้องมีแผนที่ถูกกางเอาไว้ สือวูหยาได้เอามือชี้ไปที่มณฑลเหลียง 7 วันผ่านพ้นไปในชั่วพริบตา หลังจากได้รับคำขอบคุณนับครั้งไม่ถ้วน ลู่โจก็ได้เดินจากห้องไป ตัวเขาอยากที่จะสูดอากาศบริสุทธิ์นั่นเอง ในตอนนี้นะครับเป็นไปตามที่คาดไว้ลู่โจไม่อาจจะฝากความหวังอะไรกับการจับฉลากนำโชคได้เลย มันมีแต่เกลือและก็เกลือและก็เกลือ มันเป็นวิธีที่จนตรอกในการหาทางเอาตัวรอดแล้ว แต่ในตอนนี้นะครับมันต่างออกไปลู่โจมีทางเลือกมากกว่าเดิม ขณะที่กำลังยืดแขนขาในตอนนั้นเองหยวนเอ๋อตัวน้อยก็ปรากฏขึ้น ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ศิษย์พี่รองอยู่ในถ้ำแห่งเงาสะท้อนมาหลายวันแล้วข้ารู้สึกเป็นห่วงเขาจริงๆ ท่านช่วยไปดูเขาหน่อยจะได้ไหม ลู่โจถึงกับขมวดคิ้วนะครับ นี่ก็ผ่านมา7 วันแล้ว เจ้านั่นยังคงดื้อดึงเหมือนเดิมเลยสินะ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ผมของศิษย์พี่รองได้เปลี่ยนเป็นสีขาวโพลนไปทั้งหมดเมื่อหลายวันก่อนแล้ว ตอนนี้เขาดูแย่ไปกว่าเดิมมาก ข้าคิดว่าศิษย์พี่รองจะต้อง ข้าไม่คิดว่าศิษย์พี่รองจะยกดาบขึ้นด้วยซ้ำ ลู่โจหันมาช้าๆนะครับ ในตอนนั้นเองหมิงซื่ออินเจาเย่ชวงกงฟานสงโจจี้เฟิงและคนอื่นๆสาวกหญิงจากจินจิงซานทั้งหมดนะครับก็มารวมตัวกัน ทุกคนนั้นไม่รอช้าเลือกที่จะคุกเข่าให้กับผู้เป็นปรมาจารย์แห่งจินจิงซานคนนี้นะครับ ดูเหมือนว่าทุกคนจะได้รับการนัดแนะมาแล้ว ทุกคนเลือกที่จะมาแสดงความอ้อนวอนขอร้องให้ไปช่วยยู่ฉางหลงนั่นเอง พี่ยู่ฉางหลงของเราเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าฮอตมากๆเลยนะเวลานี้ ดูเหมือนว่า ทุกคนที่ได้รับการนัดหมายก็ได้พูดอย่างพร้อมเพรียงกัน ได้โปรดทำอะไรสักอย่างเถอะท่านอาจารย์ ท่านปรมาจารย์จีผู้อาวุโส ลู่โจมองไปที่ทุกคนก่อนที่จะลูบเคราพวกเจ้าทุกคนกำลังขอร้องแทนศิษย์ทรยศคนนั้นอย่างนั้นเหรอหมิงซื่ออินรีบตอบ แม้ว่าศิษย์พี่รองจะเคยทำผิดพลาดไปอาจารย์ แต่ตัวเขาก็ได้สังหารคนมากมาย คนที่ละโมบ ในสมบัติของศาลาจินจิงซานได้โปรดช่วยศิษย์พี่รองด้วยเถิดท่านอาจารย์ คนอื่นๆเองก็โค้งคำนับเช่นกัน ลู่โจส่ายหัวก่อนจะพูดขึ้น ถ้าหากมีใครสักคนต้องการจะขอร้อง คนคนนั้นก็ควรจะเป็นตัวของเขาเอง ท่านอาจารย์ เงียบซะ ลู่โจพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่นุ่มลึก ถ้าหากข้าเป็นคนที่มีเมตตา พวกเจ้าคิดอย่างนั้นเหรอว่าจินจิงซานจะอยู่มาถึงทุกวันนี้ได้นะ ถ้าหากเจ้านั่นอยากที่จะตายข้าก็จะปล่อยให้เจ้านั่นได้ตายสมใจอยาก ลู่โจได้สะบัดแขนเสื้อและหันหลังกลับเดินกลับไปในทันที ตัวเขาไม่ได้หันมามองยังทิศทางนี้นะครับ และแน่นอนครับ ไม่ใช่แค่หมิงซื่ออิน ไม่ใช่เจ้าเย่ไม่ใช่ลู่โจไม่ใช่หมิงซื่ออินและไม่ใช่เจ้าเย่ทุกคนนั้น ต่างก็ ไม่สามารถพูดได้ เพราะว่าสิ่งที่ลู่โจพูดนั้นมันถูกต้องแล้ว ในเวลานี้นะครับ สิ่งที่ลู่โจมีและมีสิ่งที่ลู่โจนั้นมีหน้าที่ต้องทำ ก็คือความเด็ดขาดนะครับเขาคือผู้นำของจินถิงซานแห่งนี้ทุกๆคนได้แต่ถูกทิ้งให้อยู่ที่เดิม ก็เป็นในเหตุการณ์ที่น่าประทับใจนะครับใครจะคิดกันเล่าว่า ยู่ฉางหลงที่ยังถูกคุมขังอยู่ในถ้ำแห่งเงาสะท้อนนะครับนี่เขายังไม่ได้ออกมากระโดดโลดเต้นเป็นสมาชิกเป็นลูกศิษย์เหมือนดังเดิมนะครับเขายังอยู่ในฐานะคนทรยศก็ยังทำให้เหล่าผู้คนมากมายเนี่ยและดูเคารพแล้วก็รักเอ็นดูเขาได้เป็นที่น่าพอใจจริงๆนะครับกับ ยู่ฉางหลงคนนี้ก็อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับมันดูเท่ดี และแล้วในเวลานี้นะครับคำพูดของลู่โจได้ดังก้องอยู่ในกังวานของทุกๆคนนะครับแต่ผู้นำของศาลาปีศาจลอยฟ้าจินจิงซานมีความเมตตาศาลาปีศาจลอยฟ้าแห่งนี้คงจะถูกทำลายไปนานแล้วแต่ทุกคนทำตามใจกันแบบนี้ใช่แล้วใครจะเป็นคนสั่งสอนศิษย์ทรยศได้กันปรมาจารย์แห่งจินถิงซานได้พูดถูกทุกอย่างตัวเขาจะยอมรับฟังคำวิงวอนของศิษย์ทรยศ ง่ายๆไม่ได้ถ้าหากยังคนอ่อนข้อให้กับ ถ้ายังคงอ่อนข้อแบบนี้ต่อไปนะครับลู่โจคงไม่อาจรักษาจินถิงซานเอาไว้ได้ยิ่งไปกว่านั้นยู่ชางหลงและยู่เฉิงไห่นั้นก็นิ่งเฉยในตอนที่จินถิงซานมีภัยทุกคนรู้ดีว่ายู่ชางหลงนั้นที่ได้อยู่ในจินถิงซานโดยที่ไม่ได้ถูกทำโทษอะไรมากมายเนี่ยมันก็มีเมตตามากแค่ไหนแล้วถ้าเป็นในอดีตนะครับบอกได้เลยว่าจีเตียนเต้าในอดีตเนี่ยโหดเหี้ยมและอำมหิตกว่านี้มากก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันในตอนหน้าว่ายู่ฉางหลงของเราจะพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้หรือเปล่าเพราะขนาดคนทั้งจินถิงซานนะครับ ขนกันมาทั้งหมดเลยนะครับทุกคนที่เป็นตัวละครสำคัญมาอ้อนวอนขอร้องคุกเข่าให้ลู่โจของเรายังใจแข็งและก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือเราไม่คาดคิดเลยนะครับว่าดาบปีศาจยู่ฉางหลงเขาเองจะ ดื้อด้านมันเป็นความหยิ่งผยองเลยเนาะคืออารมณ์แบบกูจะไม่ขอความช่วยเหลือใครกูจะ อะไรประมาณนั้นนะครับนึกออกไหมครับ นี่ผ่านมา7วันปกติถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยอาการแย่ต้องรีบไปหาหมอต้องรีบหาคนช่วยแต่นี่นะครับไม่อุดควรไม่ร้องแล้วก็ต่อให้ตายไปจริงๆเขาก็ ก็ลู่โจนะครับดูเหมือนว่าลึกๆเขาก็แอบหวังว่าศิษย์คนนี้จะเลือกดื้อด้านนะครับเพราะว่าเขาเองก็คงที่จะพร้อมเต็มใจช่วยอย่างที่เราบอกไปนะครับในตอนก่อนเพื่อนๆก็ได้รับชมกันแล้วว่าพระเอกก็พูดเปรยไปแล้วว่าถ้าคิดได้เมื่อไหร่ก็ให้มาหาตัวเขานั่นเป็นการบอกเป็นในแล้วว่าถ้ามา พูดคุยแล้วก็ยอมรับยอมขออะไรอ้อนวอนกันพระเอกยินดีช่วยครับเอาเดี๋ยวเรามาลุ้นต่อในตอนหน้านะครับว่าจะรอดไปได้หรือไม่ขอร้องนะครับอย่าให้เสียตัวละครแบบนี้ไปดาบปีศาจมันคงจะไม่ตายเร็วขนาดนี้หรอกมั้งเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันในตอนหน้านะครับเพื่อนๆคิดเห็นว่ายู่ฉางหลงของเราจะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้หรือเปล่าคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ